มาดูผลลัพธ์ผมขอไปเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจากเวลาเรามีเวลาจำกัดเนาะ มีผลลัพธ์เรื่องกรดไหลย้อนเท่านั้นเลยนะครับมาเล่าให้ฟังกรดไหลย้อนเราจะใช้กรีนเป็นหลักและ EXO เป็นตัวตามนะครับนี่คือเคสของ ไหลย้อนนะครับมาอ่านรีวิวกันเลยเพราะว่า กรดไหลย้อนมันไม่ได้มีรีวิวแบบดูผลเลือดได้อะหรือเราจะเอากล้องไปถ่ายเฮ้ยถ่ายหูรูดกระเพาะ อาหารเขามันถ่ายไม่ได้นะครับก็เลยจะเป็นเรื่องราวที่เป็นการเล่าสู่กันฟังรวมทั้งเป็นการพิมพ์คุยกันใน LINE นะครับดังนั้นวันนี้ขออนุญาตเล่ารีวิวความเป็นจริงของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วกัน เนี่ยสวัสดีค่ะกรดไหลย้อนแสบกลางอกหายใจมีกลิ่นปากและปากเหม็นด้วยทำยังไงดีครับพี่เครียดมากๆเลยช่วยแนะนำหน่อย อันนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญเรานะครับตอบยินดีค่ะปกติดื่มน้ำบ่อยไหมขับถ่ายทุกวันไหมคะขับถ่ายดีอยู่แล้วเป็นคนดื่มน้ำก็มากไม่เข้าใจว่าทำไมมีกลิ่นปากฟันก็ไม่ผุน่าจะมาจากข้างในลำไส้ ไอ้กลิ่นนั้นก็คือกลิ่นน้ำย่อยนั่นเองนะครับไม่ใช่อะไรกลิ่นน้ำย่อยเรามันไม่ได้ มันก็เหม็นเนี่ยนะครับ นะครับมันก็ขึ้นมานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของฟันผุแล้วนะครับ น้ำหนัก80นะครับนี่เขา มีมาบอกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างแสบอกกลิ่นปากแสบท้องหายแล้วค่ะแต่ยังมีกลิ่นปากอยู่นะครับทานแล้วก็ดีคือกลิ่นปากนั้นก็คือน่าจะมี เรียกว่า หูรูดยังไม่เรียบร้อยเนาะมันก็จะมีไอระเหยของกรดไหลย้อนนั่นเองนะครับที่2ครับ แฟนมีปัญหามึนหัว มึนหัวนะครับไม่ค่อยหลับทำยังไงดีนะครับ ตอนนี้มีเรื่องกรดไหลย้อน มีกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารด้วยน่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะด้วยพร้อมกัน2โรคเลยนะครับ แล้วก็พอเขากินแล้วเป็นไงบ้าง นี่ก็คืออารมณ์ถ่ายดีขึ้นค่ะขอสั่งกรีนเพิ่มขึ้นอีก1กล่องนะคะที่ลูกค้าจับภาพกรีนราชาแห่งด่าน9ชนิดเลยนะครับเนี่ย12วันเองนะครับกรดไหลย้อนดีขึ้นสั่งเพิ่มนะครับ เคสนี้อันนี้น่าจะเคสของผมเพราะว่าผมจำการพิมพ์ของผมได้เนาะทานกินแล้วสุขภาพเป็นไงบ้างครับไม่ค่อยจุกหน้าอกท้องไม่อืดพอหยุดกินก็จะแสบอกอีกคงต้องกินไปเรื่อยๆ เคสนี้ก็ประมาณ1เดือนนะครับ คือแน่นอนว่าแผลมันไม่หายไปใน1เดือนเนาะแผลมันใช้เวลา 1-2 เดือนเนาะกว่าจะหายแต่เวลากินก็คือหยุดการแสบร้อนแล้วก็ลดการไม่ให้เป็นแผลเพิ่มหรือแผลใหญ่ขึ้นนะครับแต่ก็ต้องรอให้แผลค่อยๆหายแล้วหูรูดมันกลับมาสมานดีที่สุดนะครับ ลดการกินผมก็แนะนำว่าลดการกินดึกๆนะครับและเนื้อสัตว์ ใหญ่ก็ลดลงให้กระเพาะได้พักบ้างให้กินเนื้อสัตว์ที่เรียกว่าย่อยง่ายนะครับแผลก็จะหายได้เร็วนะครับ เคสนี้นะครับ อันนี้ต่างชาติเนาะได้ทุกที่บนเครื่องบินก็ได้ อันนี้เคสนี้นะครับ ระบบขับถ่ายดีเยี่ยมดีค่ะตอนนี้ร่างกายต้องการกรีนอีกค่ะ ร่างกายต้องการกรีนนะครับ ล้างลำไส้ดีเกินคือเขาคงจะกินมาหลายอย่างนะตั้งแต่แอนลองดีท็อกหลายๆตัวมาเจอตัวนี้จอดเลยค่ะรู้สึกภายในร่างกายสะอาดเลยนะครับ เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ฝากสั่งนะครับอันนี้ก็ลองเอากรีนไปแนะนำได้นะครับหลายคนอยากจะดีท็อกนะฮะแต่นี้ก็คือง่ายๆนะครับ นี่เคสของพี่บีแน่นอนเลยครับเพราะว่ามีพรีเซนเตอร์ของเราอยู่นะครับพี่บี พร้อมกับเทพีเสรีภาพที่สหรัฐอเมริกานะครับEXO กับกรีนควรทานนานเท่าไหร่ครับถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับพี่บีก็แนะนำว่า ทาน15วันก่อนนะคะบางคนเสื่อมไม่เท่ากัน ทานมา2วันรู้สึกลมในกระเพาะจะน้อยลงนะครับใส่เจลด้วยปรับสมดุลกระเพาะอาหารแน่นอนครับว่าเวลาเรามีลมในกระเพาะมากก็การย่อยไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็กินแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ แค่นี้ก็กรดไหลย้อนเหมือนกันเจล2ตัวแรกที่ทานคู่กันถ่ายดีมากค่ะแต่ตัวนี้ยังไม่ทราบผลเป็นยังไงแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็พยายามทานอยู่นะคะ ขอโทษค่ะไม่ได้ตอบกลับเลยกรดไหลย้อนอาการดีขึ้นมากค่ะนอนหลับสบายเลยครับ ไม่ลืมค่ะวันนี้ไปทานข้างนอกกับดึกเลยลืมกินตอน3 ทุ่มแต่โดยรวมถ่ายดีมากเลยก็ใน2ตัวนี้นะครับในการช่วย ลดระดับความเป็นกรดนะครับ EXO มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นด่างด้วยเหมือนกันนะครับ ชุดดีท็อกจริงๆดีจริงๆค่ะอาทิตย์ก่อนงานเยอะคิดเครียดร่างกายไม่สมดุลนะครับเป็นร้อนในและเจ็บคอกินชุดนี้3 วันเห็นผลอันนี้ก็เร็วมากเลยครับ ทานแล้วรู้สึกดีอะค่ะเดิมน้อยมีแก๊สเยอะแน่นหน้าอกตลอดหมอเป็นกรดไหลย้อนเอ๊ะหรือของพี่บีเนาะ เป็นกรดไหลย้อน ทานยาก็ไม่หายคือกินยาหมอก็จะเป็นยาลดกรดนั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะไม่หายเพราะว่า ไม่ได้ปรับพฤติกรรมแล้วก็ไม่ได้กินอาหารที่เป็นด่างเสริมนะครับ พอทานเจลดีขึ้นมากนะครับไม่มีอาการนะครับผมนี่นะ ทรมานมากค่ะเปรี้ยวปากจุกแน่นนี่อาการกรดไหลย้อนเลยนะ ทรมานมากค่ะเปรี้ยวปากจุกแน่นทานข้าวไม่ได้อาเจียนวิงเวียนศีรษะขมคอนี่คือขมคอก็คือตัวน้ำย่อยนั่นเอง ทานไป2วันน่าจะกินกรีนกับ EXO นะไม่อยากเชื่อเลยค่ะทานข้าวขึ้นได้บ้าง <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ กินมาหลายอย่างถ้าเปรียบเทียบแล้วตัวนี้ดีกว่าทุกอย่างที่กินมา อาการแสบลดลงแต่ยังมีอาการอยู่บ้างเพราะเป็นมากๆเลยคงต้องทานไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหนักมากเลยค่ะตั้งแต่ตั้งครรภ์คลอดมาเป็นปีก็ยังไม่หายกินอาหารเสริมเจล EXO อูมิตอนนี้ดีขึ้นคืออย่าลืมว่าเราต้องตั้งครรภ์ก็เป็นกรดไหลย้อนได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจากการบีบและความดันข้างในเวลาคนเป็นตั้งครรภ์เนี่ยเด็กไปอยู่ข้างในท้องเราเนี่ยเราทั้งท้องผูกด้วยขับถ่ายแย่แล้วการย่อยก็แย่นะครับกรดไหลย้อนก็จะมานะครับดังนั้นเนี่ยเวลาคนเราตั้งท้องนะครับเรียกว่าก็ค่อนข้างมีหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตเหมือนกันนะครับก็ ก็ใช้ Green อุมิ Green EXO ช่วยนะครับ แล้วก็มีเคสแผลในกระเพาะอาหารที่มีเคสของพี่เจี๊ยบที่พี่ท่านไหนนะพี่ต้นไม้เนาะ นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารมา7ปีไม่หายนะครับ แต่ทำไมเขากินตัว เนี่ยเขามีผลเลือดด้วยนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตเลย เพราะว่า แผลในกระเพาะอาหารรักษานานถึง7ปีไม่ดีขึ้น ต้องกินยากดภูมิ โอ้ยิ่งกินยากดภูมิก็ยิ่งกัดกระเพาะนะครับ คือแผลก็เกิดจากยากดภูมิได้ด้วยนะครับ ก็กิน Green EXO เพิ่มไปแค่อย่างเดียวนะครับ วันละ1ซอง ผลเลือดดีขึ้น แผลในกระเพาะอาหารลดลงหายนะครับ อันนี้เคสน่าจะคนเดียวกันนะครับ หรือเปล่าเนาะ โรคลำไส้อักเสบนะครับเรื้อรังนาน7ปี น่าจะเคสเดียวกันคือ ลำไส้อักเสบ กระเพาะแปรปรวน ในกระเพาะอาหาร คือระบบ ผมคิดว่าพี่ท่านนี้อาจจะ ไม่มีความเป็นด่างในระบบย่อยเลย คือกิน ของ ความเป็นกรดสูงนะครับ รวมทั้งยาที่รักษาโรคเนี่ย มันก็เป็นกรด ยาเคมีทุกเกือบทุกอย่างนะครับ จะเป็นกรดนะฮะ เช่นเรากินยาแก้ปวดนะครับ พาราอะไรเงี้ยก็เป็นกรดเนาะ มันก็ต้องกินด่าง กินผักผลไม้ กินผักสีเขียวให้เพิ่มขึ้นนะครับ ท่านเนี่ยเป็นกระเพาะเป็นแผลถ่ายดำ ทานยากดภูมิด้วยนะครับ กินอูมิเอโซกรีนก็หายหมดญาติดีใจผู้พร้อมกันเป็นได้เพราะทานเจลนะครับ มีผลเลือดบอกอักเสบลดลงหายไปนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.